พูดถึงกลยุทธ์ในการนำการเปลี่ยนแปลงหรือ Leading Change Strategy อันนี้เป็นกลยุทธ์ระดับโลกนะครับของดรจอห์นฟิลิปคอตเตอร์นะครับ ได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการจะเปลี่ยนแปลงมันต้องมีกลยุทธ์มันจะต้องมีรูปแบบที่เป็น ในเชิงของระบบนะครับที่เป็น ในเชิงของกระบวนการที่มีประสิทธิภาพนะครับเขาแบ่งระยะของการเปลี่ยนแปลงหรือการนำการเปลี่ยนแปลงออกเป็นสามระยะระยะที่หนึ่ง เริ่มจากซ้ายมือก็คือการสร้างบรรยากาศเพื่อการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดสร้างความตระหนักเร่งด่วนให้กับลูกน้องหรือทีมงานในองค์กรของเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันจำเป็นเราต้องรีบเร่งเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเราจะตกขบวนไม่เปลี่ยนแปลงเราจะเสียหายและเราอาจจะเสียหายมากไปกว่านี้ สิ่งสำคัญคือเราต้องกระตุ้นให้เขาเห็นนะครับให้เขายอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงมันสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วมันเป็นไฟลนก้นแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้เป็นสิ่งแรกและจะต้องมีการสร้างทีมนำการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าอาจจะต้องมีทีมหรือเป็นทีมงานที่ท่าน ปลุกปั้นเขาให้เป็นทีมหัวหอกในการเปลี่ยนแปลง ทีมนั้นก็ต้องเป็นทีมที่เป็นผู้บริหารที่มีอำนาจหน้าที่แล้วก็จะต้องมีศักยภาพหรือก็เรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดช่วยโน้มน้าวคนอื่นและก็ช่วยขับเคลื่อนและก็เสียสละในการที่จะ ดำเนินการเพื่อการเปลี่ยนแปลง กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสำคัญมากก็คือว่าถ้าเรามี ทีมที่ดีแล้วนะครับก็ต้องมาช่วยกันกำหนดว่าการเปลี่ยนแปลงเราจะเปลี่ยนแปลงมาทิศทางใดวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงก็คือ direction หรือทิศทางที่เราจะนำการเปลี่ยนแปลงไปสู่ องค์กรของท่านว่าท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงมาทิศทางใดอย่างไรนะครับอันนี้คือระยะที่หนึ่งที่สำคัญมากพอระยะที่หนึ่งผ่านแล้วก็ไประยะที่สองคือสร้างความผูกพันต่อการเปลี่ยนแปลงก็คือการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงอธิบายให้บุคลากรหรือทีมงานในองค์กรของท่านทราบว่า ในการเปลี่ยนแปลงของเรามีวิสัยทัศน์จะมีแนวทางอย่างไรมีแผนงานอย่างไรทำให้เขารู้ว่าเรากำลังจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะมี การเปลี่ยนแปลงเริ่มเมื่อไหร่และจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเปลี่ยนแปลงกี่ปีหรือใครได้รับผลกระทบอย่างไรหรือใครได้รับประโยชน์อะไรในภาพรวมๆเราต้องสื่อสารตรงนี้ให้ชัดเจนและก็ต้องมีการสนับสนุนการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วเราต้องสนับสนุนครับเราต้องช่วยเหลือเราต้องอำนวยความสะดวกเราต้องดูแลเขาเต็มที่เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงให้รู้ว่าผู้นำเราเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเราเป็นคนที่ support หรือเต็มที่ต่อการที่ทำให้ผู้คนเนี่ย ดำเนินการตามแผนงานการเปลี่ยนแปลงของเราสุดท้ายระยะที่สามคือการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ยั่งยืนก็คือเราต้องสร้างความต่อเนื่องในการเปลี่ยนแปลงคือไม่ใช่ เลิกกลางคันหรือทำไปแล้วก็เบื่อเบื่ออยากอยากก็ทำแล้วไม่ต่อเนื่อง อันนี้สำคัญนะครับการต่อเนื่องนะครับทำให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะต้องทำไปตลอดนะครับไม่ใช่ว่าทำไปแล้วครึ่งครึ่งกลางกลางอันนี้จะทำให้เกิดการคันเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายคือสร้างวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลง ก็คือทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็น culture เป็น mindset หรือเป็น core value หรือเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยนวิธีหรือเปลี่ยนความเชื่อของคนในองค์กร ให้สอดคล้องกับที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนั้นก็คือต้องปลูกฝังความเชื่อและเป็นค่านิยมเลย ทั้งหมดเนี่ยคือกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องขับเคลื่อนนะครับให้ครบทั้ง สาม ระยะ และจะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด